ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมหมายรักสามัคคี ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สยามเยือน อยากเป็นชาติวลี พระนามประเทศชาติไทยทวีวิชัยชโย
คือเอกองค์จอมทัพไทยผู้ทรงพระปรีชาชาญเป็นมิ่งขวัญเหล่าทหารถ้าเปี่ยมล้นด้วย